สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับซีน้อยร้อยเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาเก็บไข่ห่านกันนะครับ พอดีว่ามันว่าพอดีว่าช่วงนี้ไม่อยากให้เขาไข่เยอะครับผม เขาวันนี้เขาเริ่มเขาเขาเริ่มจะฟักแล้วนะครับ อ่านี่ไงครับผม แหมเริ่มขู่แล้วครับ นี่ครับเขาขู่ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มีไข่ไก่ต๊อกด้วยนะครับ มาดูนะครับ นี่ครับผม อ๋อเขากำลังไข่อยู่พอดีครับผม นี่นี่นี่ครับผม เขากำลังอยู่ในรังพอดีครับ เราต้องขยับออกนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไข่ออกแป๊บนึงนะครับ ไข่ของเขา นี่ครับผม นี่ครับ สี่ฟองห้าฟองครับผม เขาขู่เขากำลังขู่ครับผม เรา ขู่นะครับ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไข่นี้ไปต้มนะครับ เว้นไว้เขาเว้นไว้ให้เขาแค่สองฟองนะครับ นี่นะครับ ที่เราที่เราให้ฟักแค่สองฟองเพราะว่าตอนนี้เขาเยอะครับ เราต้อง ลดขนาดเขานิดนึงครับผม และนี่คือไก่ต๊อกนะครับ เขาไปแอบแล้วนะครับ นี่ครับ กำลังกินอาหารอย่างสนุกสนานเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ <laughs> สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ซีน้อยร้อยเกษตรนะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ ผมจะมาอ่า เรียกว่าสอบถามดีกว่าครับผม เนี่ยไก่ตอกผมอะ ไก่ตอกผมอะมันมันเขาเรียกว่า ไก่ตอนี้ขาอ่อนครับ หานกับขาอ่อน ตอนนี้ ตอนนี้ไก่ตอกอะตายไปสามตัวแล้วครับ ถึงหานน่ะสามตัวแล้วกันครับผม ถึงนี้ อีกตัวนึงกำลังข้อพับแล้วครับผม ที่น้อยร้อยเกษตรนะครับ นี่นะครับผม ผมจะพามาให้ดูคอไก่ผมนะครับ โอ้ตกใจไปนึกว่าใส่กูแหน่งกูนอน นี่นะครับไก่ไก่ไก่ผมนะครับ ตอนนี้มีปัญหาครับผม ตอนนี้คือไก่บางมากเลยนะครับ ตอนนี้ เนี่ยครับคือปัญหาคือ อยู่ดีๆก็ขาอ่อนขาอ่อนแล้วก็ไปไหนไม่รอด นี่นี่เหมือนกับหานนี่ครับ นี่หานนะครับ นี่ก็ไม่รู้ยังไงต่อนี่ครับผม นี่ไก่นี่ก็ก็คอตกซะเลยแล้วครับผมไม่รู้ไม่รู้ไก่เป็นอะไรเป็นโรคอะไรช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับช่วยคอมเมนต์ให้ผมทีครับผม แต่ตอนนี้ตัวนี้ครับผมตัวนี้ตอนเดียวว่าสองวันที่แล้วอ่ะสองวันที่แล้วเขาเป็นเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขายืนได้แล้วครับ เนี่ยผมมากินยาครับผมกินยาเขียวใหญ่กับยาพาราครับผม และมียา มียาไก่อีกตัวหนึ่งครับผม นี่นะครับผม นี่คือเสียงที่หายไปโอเคครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ ตั้งแต่ไก่มีการเจ็บป่วยขึ้นมา ก็วันนี้วันรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ห้าวันที่หกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็นี่ครับ ไม่รอดอีกสองตัวครับผม ไม่รู้จะทำยังไง ให้ยาก็แล้ว นี่ครับผม ห่านตัวแม่ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ นี่ตัวผู้ตัวผู้ยังโอเคอยู่ครับผม เนี่ยคอยดูตัวแม่ก่อนครับว่ายังไง นี่คือสองตัวที่ว่าอ่าป่วย อยู่กินยาแยกส่วนอยู่ในนี้ประมาณ สามวันครับผม ตอนนี้ยืนได้แล้วนะครับ ตอนแรกก็คือเดินไม่ไหวครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวก็มาติดตามอีกรอบนึงนะครับ ส่วนส่วนส่วนอ่าตัวผู้นะครับ ผมให้กินยา ยาเขียวใหญ่ ยาเขียวใหญ่แล้วก็ยาพาราผสมด้วยกันนะครับ นี่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับผมดีขึ้นเยอะเลยครับผม นี่นะครับ ตอนแรกตอนแรกนอนแบบ พอว่าวิ่งปั๊บ วิ่งแล้วก็หยุดแล้วก็นอนเลยนอนก็พับเลยครับนอนยาวเลยครับ แต่ตอนนี้เขายืนได้แล้วครับ เดี๋ยวผมต้องให้จับตัวนูกินก่อน จับตัวนูก่อน ตัวนูไก่บ้านตัวนึงครับ ต้องให้กินก่อนครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ